อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในประเทศไทย เป็นการผลิตเพื่อส่งออกเป็นหลัก มีสัดส่วน เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการผลิตทั้งหมด โดยเป็นการส่งออก เอช เอส ดี รองลงมาได้แก่ คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ ส่วนประกอบอื่นๆ ไอ ซี อุปกรณ์กึ่งตัวนำ ทรานซิสเตอร์ ไดโอด พี ซี บี และอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ ด้านตลาดส่งออกสำคัญของไทยได้แก่ สหรัฐอเมริกา ฮ่องกง อาเซียน สหภาพยุโรป จีน และญี่ปุ่น สำหรับการผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศมีสัดส่วน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นำไปประกอบเป็นชิ้นส่วนอื่น และนำไปผลิตต่อเป็นสินค้าในขั้นสุดท้าย เช่น อุปกรณ์สื่อสาร อุปกรณ์ในรถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า และสำนักงาน เครื่องมือทางการแพทย์ และอุปกรณ์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ เป็นต้น บริษัทโจทจันเป็นบริษัทหนึ่งที่นำเข้าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์และผลิตเพื่อส่งออก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบริษัทโจทย์จันใช่ไหมครับ
ครับผมผมต๊อบนะครับ
เอ่อผมสนใจในสินค้าของคุณอยากให้คุณส่งแคตตาล็อกมาให้ผมในทางอีเมลได้ไหมครับ
ครับยินดีครับเอออยากทราบชื่อคุณลูกค้าและขออีเมลที่จะจะส่งแคตตาล็อกไว้ให้ครับ
ครับผมชื่อโรเบิร์ตนะครับจากบริษัทล็อกเทคโนโลยีจำกัด อีเมล robert at gmail dot com
ครับผม ครับครับเดี๋ยวส่งเดี๋ยวนี้เลยครับ ลูกค้าได้รับแล้วแจ้งผมด้วยเลยนะครับว่าอยากได้แบบไหนและสามารถส่ง พี โอ มาให้ผมทางอีเมลได้เลยครับ
ครับ เดี๋ยวผมจะส่งใบ พี โอ ไปทางอีเมลภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ได้เลยครับ
One hour later.
ฮัลโหลครับ ครับผมคุณโรเบิร์ตนะครับ ครับเดี๋ยวจะอ่าทวนนะครับรายการสินค้าให้นะครับก็คือลูกค้าสั่งสินค้าจำนวนสิบล้านชิ้นนะครับ สั่งซื้อแบบ แอล ซี Incoterm ซี ไอ พี นะครับ เดี๋ยวทางผมจะส่งรายละเอียดค่าใช้จ่ายและขนส่งให้ทางอีเมลนะครับ ส่วนการขนส่งลูกค้าต้อง อาการจัดส่งทางอากาศนะครับเดี๋ยวผมไปเช็คค่าใช้จ่ายและรีบแจ้งไปให้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องอ่าสิทธิประโยชน์ทางภาษีและรูปแบบการขนส่งอะครับ
ครับรบกวนคุณต๊อดช่วยส่งเอกสารให้ผมภายในสามวันนะครับเนื่องจากผมต้องการรีบใช้สินค้าครับ
รับทราบครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอ่าการจัดส่งและการชำระเงินให้นะครับ โดยทางเราจะจัดส่งโดยบริษัท Air Cargo Thailand นะครับ ครับและให้ลูกค้าไปอ่าเปิด Account แอล ซี ที่ธนาคารได้เลยนะครับภายในวันนี้เดี๋ยวผมจะส่ง อ่าเอกสารใบ Confirm Order และรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งให้นะครับ
ครับโอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะธนาคาร Bank of China เชิญค่ะวันนี้ลูกค้ามาติดต่อเรื่องอะไรคะ
ห่าววันนี้ผมจะมาเปิด แอล ซี สำหรับซื้อสินค้า เออผมมาจากบริษัทล็อกเทคโนโลยีจำกัดครับ
อ๋อค่ะรบกวนขอเอกสาร พี โอ และเอกสารที่เกี่ยวข้องค่ะและรบกวนกรอกเอกสารใบขอเปิด แอล ซี ด้วยนะคะ ไม่ทราบว่าลูกค้าต้องการกู้วงเงินจากธนาคารด้วยไหมคะ
นี่ครับเอกสารกรอกเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนเรื่องเงินผมไม่พูดนะครับเพราะผมรวยอยู่แล้ว
ได้ค่ะเดี๋ยวขอตรวจสอบเอกสารก่อนนะคะ โอเคค่ะเอกสารเรียบร้อยเดี๋ยวธนาคารจะรีบอนุมัติแล้วก็ติดต่อไปยังธนาคารผู้ขายตามเอกสารนี้นะคะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ เซี่ยเซี่ย
สวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ จากธนาคารฟ้าไทยนะคะ ธนาคารขอแจ้งเรื่องเอกสาร Letter of Credit ของบริษัทล็อกเทคโนโลยีด้วยนะคะ ตอนนี้เอกสารได้รับการอนุมัติรบกวนคุณต๊อดมาดำเนินเอกสารที่ธนาคารด้วยนะคะ
อ๋อครับขอบคุณมากครับเดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายผมเข้าไปนะครับ
ได้ค่ะ เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกานะคะ
โอเคครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ วันนี้ลูกค้ามาติดต่อเรื่องอะไรคะ
ครับผมต๊อดนะครับที่มาติดต่อเรื่องเอกสาร แอล ซี ของบริษัทโจจันจำกัดกับบริษัท ล็อกเทคเทคโนโลยีจำกัดครับ
นี่เป็นเอกสาร แอล ซี นะคะ ที่ผู้ซื้อได้ดำเนินการทำสัญญาซื้อขายไว้นะคะ เป็นเอกสารประเภท Letter of Credit ชนิดเบิกถอนได้นะคะ เอกสารประกอบไปด้วยใบ บี แอล ใบ Invoice และก็ใบ Insurance นะคะ เอกสารครบตามนี้นะคะ คุณต๊อดสามารถสั่งผลิตได้เลยนะคะ
เอกสารครบแล้วผมต้องรับรอง แอล ซี เลยไหมครับ
ตรงนี้ได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ
ใบเฟิร์นเดี๋ยว confirm ออเดอร์ของบริษัทล็อกเทคโนโลยีให้พี่ด้วยนะตอนนี้ผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณต๊อดตอนนี้อยู่ในกระบวนการการแพ็คให้ลูกค้าค่ะ และกำลัง packing สินค้า รถมารับเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะไปสนามบินแล้ว
อืมโอเคงั้นเอกสารเตรียมพร้อมแล้วหรือยังจะต้องส่งให้กับชิปปิ้งนะเพื่อดำเนินการออกสินค้าใบเฟิร์นช่วย recheck ให้พี่อีกรอบนะครับ
ค่ะ เอกสารตอนนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังส่งให้คุณโรเบิร์ตค่ะ
โอเคงั้นตามนั้นเลยอย่าลืมแจ้งบริษัทอ่าแอร์คาโก้พี่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ ฮัลโหลครับพี่เบิ้ม
สวัสดีครับคุณตอดตอนนี้เราได้เอกสารในการขนส่งแล้วนะครับรบกวนคุณตอดเอ่อ ยืนยันให้ผมทางอีเมลหน่อยนะครับ
ครับผมมาได้ครับ อ๋อโอเคครับอีเมลเรียบร้อยแล้วพี่
คุณตอครับ ตอนนี้ผมได้นำเนินเอกสารให้เรียบร้อยครับ เอกสารของคุณสำหรับการส่งออกสินค้านะครับ มีใบขนส่งสินค้าขาออก แล้วก็บัญชีราคาสินค้าใบอนุญาต หรือหนังสืออนุญาตสำหรับสินค้าควบคุมการส่งออกนะครับ แล้วก็ใบรับรองแหล่งกำเนิดสินค้าแคตตาล็อก เอกสาร การแสดงส่วนผสมนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมได้จัดการเอกสาร House Webit ให้แล้วอีกไม่เกินประมาณสองชั่วโมงครับ ผมจะส่งเอกสารไปยังสายการบินนะครับ เพื่อออกใบ Master Weighbill นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งเอกสารให้คุณตอส confirm อีกครั้งนะครับ
ครับได้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมตอนนะครับจากบริษัทโจจันจำกัดครับ
สวัสดีค่ะธนาคารฟ้าไทยนะคะยินดีให้บริการค่ะวันนี้ลูกค้ามาติดต่อเรื่องอะไรคะ
คือผมจะนำเอกสารการขนส่งสินค้าไปยื่นที่ธนาคารนะครับเพราะว่าตอนนี้สินค้ากำลังจะดำเนินการจัดส่งแล้วครับแล้วก็ดำเนินการจ่ายค่าพิธีศุลกากรขาออกแล้วครับ
ได้ค่ะคุณลูกค้าเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับผมได้ครับขอบคุณครับ
Hello, this is from Fa Thai Bank. I would like to send the document about transportation from Jotjan Company with Locktail Technology Company.
Hello, this is Bank of China. Okay, I know about this contract. Letter of credit. This time you have to send the transport document to Bank of Confirm about the purchasing order.
Okay, I am going to send the copy to your email and I am going to send hard copy to later.
Okay, thank you so much. I'm going transfer the cash to your account.
Thank you.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณต๊อตอนนี้ธนาคารได้รับยอดเงินแล้วนะคะ ทางธนาคารจะโอนเงินเข้าบัญชีของบริษัทภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะคะ
อ๋อครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
Two thousand years later.
Hello, this is Bangkok China ตอนนี้เอกสารขนส่งได้มาถึงธนาคารแล้ว รบกวนคุณโรเบิร์ตมารับเอกสารและดำเนินการชำระที่ธนาคารด้วยนะคะ
ได้ครับ ตอนนี้ผมได้รับการติดต่อจากคุณเบิ้มแล้วกำลังดำเนินการจัดส่งเอกสาร บี โอ มาเพื่อนำยื่นกับธนาคารครับ
ได้ค่ะ หลังจากนี้ลูกค้าจะได้ดำเนินการพิธีการศุลกากรขาเข้าและดำเนินการกับชิปปิ้งเพื่อเอาสินค้าออกจากท่าอากาศยานนะคะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ดีค่ะ เชิญค่ะวันนี้เอ้ยกูเชิญค่ะที่การซื้อขายไว้นะคะ คือจำไม่ได้ ซื้อขายไว้
มึงมองกล้องอ่ะมึงมองกล้องทำไมอ่ะ
ขอบคุณที่ให้บริการนะ
ไม่ เออผมมาจากเอกอ่ะไม่ได้แหละติดต่อจากคุณเบิ้มแล้วไอ้สัตว์นี่
ไอ้สัตว์นี่
สวัสดีครับ
อืมนั่งแล้วกูพูดทำไมเนี่ย
หนีค่ะอะไรได้ อุ๊ยมือกูเป็นไรอะ
คอมคัดกับ Malware Bridge แล้วก็
บริษัทล็อกเทคโนโลยีให้พี่หน่อยนะ ก็คือตอนนี้ผลิตเสร็จแล้วหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณตอน
บริษัทล็อกเทคโนโลยีให้พี่หรือยัง ตอนนี้เสร็จเฟิร์นเดี๋ยว confirm บริษัท confirm บริษัทที่อะไรเออเฟิร์นเดี๋ยว confirm
รับสินค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะไปรับ